สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็เตรียมรถส่งมอบนะคะ เป็นตัว DBL นะคะ Stormtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นขับ 2 นั่นเองนะคะ 10 speed อัตโนมัติค่ะ ตัวนี้หัวเกียร์ e-shifter นะคะ เกียร์อัจฉริยะเลยนะคะ ไฟหน้า Matrix นะคะ มาครบมาเต็มมาพร้อมมาก ๆ เลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะเป็น 2.0 ค่ะ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เป็น bi-turbo นะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความแรงความเร็วความหล่อนะคะ ครบครันเลยทีเดียวนะคะ ราคาค่าตัวก่อนเลยนะคะ ขับ 2 จะอยู่ที่ 1,276,000 บาทนะคะ ขับ 4 จะอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ ตัวนี้เพิ่ม roller shutter มานะคะ บวกอีก 50,000 บาทนะคะ ก็รับประกันจากตัวทางโรงงานเลยนะคะ 5 ปี150,000กิโลไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ รถคันนี้ก็ติดแค่ฟิล์มนะคะ แม็กยางเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะคะ กระจังหน้าก็เปลี่ยนมานิดหน่อยนะคะแล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะ ตัวนี้ก็ เซนเซอร์นะคะ มีทั้งหมด 6 จุดนะคะ ต้องก้มไปมองอีกทีนึงนะคะชอบสับสนระหว่างตัว Wildtrak กับตัว Stormtrak นะคะเซนเซอร์ด้านหน้า 6 จุด ด้านหลัง 6 จุดนะคะ ด้านหน้าเลยก็ตัวนี้ใส่กระจังหน้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระจังหน้าตัวพิเศษนะคะ ที่ออกแบบมานะคะ เว้าตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ไฟ AUX lamp ก็ยังทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ใส่ครอบเข้ามานะคะ ราคาจะสูงกว่า กระจังหน้าปกติทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างนะคะ ไฟ LED ตรงนี้ใหญ่ใหญ่กว่ามาตรฐานนะใหญ่กว่าที่เราติดในตัวเขาเรียกอะไร Ranger หรือกระบะนะคะนี่นะคะ จะสวยมากๆเลยเป็นไฟสีส้มเนาะตัวนี้ก็เลือกสีได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นฟอนต์ FORD นะคะทรง F150 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรังผึ้งแบบตะแกรงตะแกรงแบบนี้แหละนะคะนี่ก็จะหล่อดุดันมากๆเลยนะคะขยับมาด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ ไฟลูกแก้วอัจฉริยะที่สามารถปรับลำแสงได้อัตโนมัตินะคะ หมุนลูกแก้วนะคะ หมุนขึ้นหมุนลงหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ตัวนี้ก็ปรับลำแสงอย่างที่บอกนะคะ ตามอัตราการเหยียบคันเร่งนะคะ หรือว่าความเร็วของตัวรถนั่นเองนะคะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ รถสวนมาก็ไม่อันตรายนะคะ ไฟไม่ไปแยงตาชาวบ้านเขานะ ขึ้นสะพานหน้าเชิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี เขาเรียกนะแบบเซ็นเซอร์นะคะ ตรวจจับอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงซุ้มล้อก็มีนะคะ ตรงด้านบนก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีกล่องเรดาร์นะคะ ด้านล่างนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ รักษารถให้อยู่ในเลน ป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ ช่วยเบรกด้านหน้า เวลามีคนเดินผ่านนะคะ มีวัสดุนะคะ หรือว่า รถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ระยะใกล้มากๆ เขาจะเบรกให้อัจฉริยะเลยนะคะ เบรกอัตโนมัติหัวทิ่มเลยนะคะนี่ต้องบอกเลยนะคะ แล้วก็เวลาเปลี่ยนเลนอย่างที่บอกไปนะคะ ให้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยวรถจะดึงกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะคะ จะจับเส้นถนนนะคะสองเส้นนะคะอ่ะ แล้วก็กล้อง 360 องศานะคะ ไปไหนแล้ว นี่อยู่นี่นะคะ มาพร้อมกับที่ทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้ทำงานจากมุมสูงนะคะ 360 องศา แล้วก็ด้านหน้าด้านท้ายจะเป็นแบบ 180 องศาค่ะ หมดหรือยังด้านล่างนะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงมี 2 ห่วงเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะอะคริลิกมาจากโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงก็จะมาพร้อมกับแอโรไดนามิกนะคะ ช่วยในการลู่ลมนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อดุดันนะคะ ด้วยเส้นสายที่มีความคมชัดมากๆเลยนะคะ พูดไปก็เบลอไปเลยนะ ตัวนี้ก็ใส่ครอบไฟเข้ามานะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ เข้ากับตัวรถมาเลยนะคะปะเซ็นเซอร์ไปแล้วเนาะ6จุดนะ ซุ้มล้อมาจากโรงงานเลยนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะเป็นกู๊ดเยียร์ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นะคะ กิมมิกตัวรถนะคะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ซีรีส์ยาง 265/55 R20 ค่ะ ช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นเสริมเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็ โช้คเป็นแบบ 2.0 monotube แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นกระบะ high-end นะคะ ตอบโจทย์ทุกอย่างอย่างที่บอกไปเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ bi-turbo นะคะ ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ แบตเตอรี่เป็นแบบ AGM 80 แอมป์นะคะ แล้วก็พัดลมไฟฟ้านะคะ สามารถวิ่งระยะไกลนะคะ วิ่งไปไกลๆนะคะ ตัวนี้นะต้องบอกเลยว่า อันนี้ลืมเล่าให้ฟังลุงเอารถไปส่งเฮียยอดที่ต่างจังหวัดแล้วชื่อขอเอ่ยชื่อบอกเฮียไปแล้วเนาะ แล้วก็เฮียเนี่ยคือรับรถเสร็จแล้วก็เฮียเอารถเนี่ยปีนขึ้นเกาะกลางถนนอะ มันสูงมากๆเลยนะ แล้วเราก็ตกใจด้วยความที่เราไปส่งมอบรถใหม่ใช่ไหมเฮียก็ขับขึ้นเกาะกลางเราก็ไม่กล้าถ่ายคลิปเนาะตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวก็เลยบอกว่าเฮียก็ซื้อแรปเตอร์มาอีกคันหนึ่ง แล้วก็เอเวอเรสต์มาอีกคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปส่งรอบนี้แล้วเลยขอเฮียบอกว่าเดี๋ยวเฮียขับแรปเตอร์นะขึ้นเกาะกลางให้อีกรอบนึงเดี๋ยวลุงจะถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวมาชมกันนะคะนี่ขอเฮียไว้เรียบร้อยแล้วน่ารักมากๆเลยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนแรกลุงไม่รู้ว่าตัว Stormtrak เนี่ยมันปีนเกาะกลางได้โดยที่ไม่แบบไม่โดนเลยอ่ะไม่โดนแล้วก็แบบรถแบบ คือมันดีมากๆอ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวรอชมคลิปนะตอนแรกคิดว่าแรปเตอร์ทำได้อย่างเดียว Stormtrak ทำได้ด้วยนะคะแล้วคิดว่ารุ่นอื่นก็น่าจะทำได้เพราะว่าช่วงความสูงยกตัวรถอะค่ะ Wildtrak ก็น่าจะทำได้ นะคะเดี๋ยวทำคลิปออกมาให้นะคะอ่ะมาต่อนะคะตัวกล้อง360องศาค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Blind Spot นะคะที่ทำงานควบคู่จากด้านหลังนะคะแจ้งเตือนเวลารถมาจากด้านหลังนะคะเวลาเราจะเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ออกซ้ายออกขวาอย่างเงี้ยมันจะมีแจ้งเตือนให้กระจกสองข้างเลยนะคะเป็นไฟสีส้มนะคะตัวนี้ถ้าเราเปิดรถนะคะก็จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถแต่กุญแจไม่อยู่ถ้ากุญแจอยู่ก็จะมีด้วยนะคะกุญแจอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวนะคะ LED เลยนะคะ Blind Spot ไปแล้วนะคะมา ที่ฟิล์มก่อนแล้วกันเยอะมากเลย option ฟิล์มเป็นเซรามิกนะคะเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 ค่ะราวหลังคานะคะตัวนี้ก็หนาใหญ่ดุดันเป็นพิเศษนะคะในรุ่นของ Stormtrak นะคะเขาเป็น signature ของเขานะคะตัวนี้ใช้งานได้จริงนะขนาดรถจอดนะคะ บรรทุกได้250กิโลนะคะหรือว่ารถวิ่งนะคะไม่เกิน80กิโลนะคะนี่ก็แจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะอย่าบรรทุกหนักเกินไปนะคะเบ้ามือจับค่ะเป็น สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ประตูเป็นแบบ smart keyless นะคะ สอดมือเปิดได้เลยนะคะ โลโก้นะคะมาจากโรงงานเลยนะคะอะคริลิกตัวนูนนะ บันไดค่ะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดง่าย มาที่แบบ signature ของเขาอีกตัวหนึ่งก็คือตัว roll bar 5 step ของเรานะคะ นี่ปรับ step ได้เลยนะคะ เลื่อนลากเลื่อนเลยนะคะนี่ โอเค พอแล้วแค่นี้แหละทำให้ดูนะคะ ตัวรางตรงนี้ก็จะอยู่คนละส่วนกันกับตัว roller shutter นะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ บรรทุกนะคะ ลากเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะเสาอากาศเป็นแบบสั้นเนาะช่วงล่างด้านหลังนะคะ ที่มองเห็นเข้าไปก็จะเห็นเลยนะคะ โช้คนะคะนี่ไปไหนละโช้คนะคะเชสซีนะคะ แล้วก็แหนบนะคะ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้มากกว่า 1.3 ตันเลยทีเดียวนะคะ สามารถ อย่างที่บอกอะค่ะจริงๆมันบรรทุกได้เยอะกว่านี้นะคะใครอยากแบบแต่จริงๆไม่มีใครซื้อรถรุ่นนี้ไปบรรทุกอะไรมากมายหรอกเนาะแต่ 1.3 ตันก็เป็นพันกิโลแล้วนะ นะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็ รองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลนะคะ ไฟท้ายเลยค่ะ ใส่ครอบมานะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตรงนี้ก็ ไฟท้ายแบบ LED Full Option เลยนะคะ เป็นปีกผีเสื้อสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะโลโก้ Ford นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีกล้องกะระยะจอดด้วยนะคะ ตัวนี้ใส่สติกเกอร์เข้ามา สติกเกอร์ Ranger แบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่า ลูกค้าชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นแล้วเนาะบางทีก็เป็นอะคริลิกเนาะแล้วก็กันชนท้ายค่ะ เป็นแบบด้านหน้า 6 หลัง 6 ที่ลุงบอกเลยนะคะ ก็จะมีตรงกันชนตรงนี้4นะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะคะ 2 จุดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันไปค่ะ สำหรับคันนี้เลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ เห็นไหมหล่อมากๆเลยเนาะ ไปดูที่หน้าจอเลยค่ะแอร์แบ็กมีทั้งหมด 6 ลูกนะคะ ตัวนี้ก็เป็น หน้าจอนะคะ 12 นิ้ว แบบ Sync 4A นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Ford Pass มาใช้งานได้นะคะ มี Wireless Charger ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ชาร์จมือถือเนาะสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่ได้รองรับนะคะ ก็มี Type A Type C เสียบได้นะคะ หัวเกียร์ e-shifter นะคะ มีระบบช่วยถอยจอดนั่นเองนะคะ เข้าช่องเนาะ จอดเทียบนะคะ ช่องวางแก้วมีให้นะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็น cruise control ควบคุมความเร็วนะคะ ฝั่งขวามือก็ควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายนะคะ แจ้งผลการ แจ้งเขาเรียกอะไรนะ การใช้งานรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขกิโลไมล์นะคะลืมปิดประตู คาดเข็มขัดนะคะ ปิดประตูไม่สนิทอะไรพวกนี้เขาจะแจ้งเตือนให้หมดเลยนะคะ ปุ่ม push start อยู่ขวามือนะคะ แล้วก็แผงไฟอยู่ด้านล่างเนาะ ตัวนี้ก็คือเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ สามารถปรับลำแสงได้ด้วยนะคะ แผงประตูนะคะ สำหรับแผงประตูนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ปรับเลนก็ไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 1.99 นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเลือกเป็นดอกเบี้ยก็รับดอกเบี้ยไปนะคะสำหรับลูกค้าที่เลือกเป็นส่วนลดก็รับส่วนลดไปนะคะ เพราะว่า เรามีให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าใครอยากได้ชุดแต่งก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ชุดแต่ง Y ชุดแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ 0611698999 ค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะคะ ขาวดำบลอนด์เทานะคะ สี เดี๋ยวก่อน ขาวดำ เทาแล้วก็ส้ม <laughs> บลอนด์ไม่มีนะคะหลายเห็นไหมรีวิวหลายคันก็งง มีสีสีค่ะ สีพิเศษที่ต้องเพิ่มเงินคือสีส้มนะคะอ่ะเดี๋ยวจะแต่งสี เทาแต่งไปแล้วเนาะไปส่งเฮียวันนั้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะแรปเตอร์สีเทาอีกคันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีตัว เอเวอเรสต์ Wildtrak ที่เป็นสีเหลืองนะคะ รอรถอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีอีกหลาย ๆ คันนะคะ DBL XLS ที่จะแต่งมาส่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลงทุกวันเลยเนาะคลิป วันไหนที่ไม่ลงก็ฝากนะคะ คอมเมนต์นะคะคิดถึงกันบ้างเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ